สปอนเซอร์แป๊บ ใครที่หามังงะอ่านอยู่เราขอแนะนำเพจนี้ครับ อยากให้อ่าน เป็นเพจที่คอยรวบรวมมังงะไว้ให้เราได้อ่านใน เฟซบุ๊ก ใครที่สนใจกดลิงก์ใต้คลิปนี้เข้ามาได้เลยครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับเกม Yong Heroes อีกเช่นเคย อ่า มันมีผู้ใช้คนหนึ่งเขาถามผมมาว่า ขายของ ยังไง หรือวิธีขายของยังไง อันดับแรกนะครับ เข้าหน้าเกมมาเลยครับ พอมาอยู่หน้านี้แล้วใช่ไหม กดไปที่ตลาดครับ อ่า จะเห็นคำข้างบนว่าเป็นการซื้อสินค้า ส่วนช่องที่สองจะเป็นขายสินค้า ตั้งแม่งไปดิ รีใหม่ขายไม่ออกสักที ส่วนช่องที่สามจะเป็นบันทึกสินค้า อันนี้จะใช้ได้ทั้ง อ่า ทั้งเซิร์ฟ ก็คือมันเป็นตารางซื้อขายของทั้งเซิร์ฟว่ามันดูว่าเฮ้ยใครซื้ออะไรไปบ้าง ใครขายอะไรไปบ้างนะครับ อ่ะ พอมา มาหน้านี้เสร็จปุ๊บ เราก็มาดูซิ อ่ะ ทั้งหมดของเพศชายมีอะไรขายบ้าง อ่ะ มาที่ตัวผู้หญิง อ่ะ ทั้งหมดของผู้หญิงมีอะไรขายบ้าง ถ้าเป็นประดับมันจะอยู่ทั้งชายและหญิงเลยนะ เป็นชุดเซต ก็กดมาดูทั้งหมด อ่ะ มีอะไรขายบ้าง ถ้าติ๊กข้างบน รายการสินค้าที่ถูกที่สุด จะอยู่บนสุดนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงแพงสุด ส่วนนี้ก็จะเป็นแพงสุดอยู่ข้างบนสุด แล้วก็จะไล่ลงมาถูกเรื่อยๆ และเป็นวัตถุดิบ ไล่มาปั๊บ อ่ะ ก็จะเรียงสินค้าให้เรา ปั๊บ ก็รู้ว่าใครขายปลีกอะไรบ้าง อ่า อย่างชิ้นเนี้ย บางที เฮ้ย สี่ร้อย สองร้อย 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 หนึ่งร้อย อย่างเงี้ย ถ้าเป็น สองร้อย เราอยากรู้นี่ติ๊กไปเลย ใครขายถูกสุดบ้าง อ่ะ ขาย หนึ่งร้อย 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 แล้วก็เรียงเป็น สองร้อย สองร้อย นี่ได้สิบใบ โอเค สี่ร้อย นี่ ยี่สิบใบ อ่ะ ก็ถือว่าเขาขายถูก ราคาเรทถูกที่สุด แต่ว่าจะเป็นแบบขายจำนวนชิ้นมากขึ้น อ่ะ อันนี้ก็เราก็มาดู ถ้าใครอยากขายอะไรก็วางแม่งไปเลย โยนโยนลงไป แล้วก็เรทก็คือเราไม่สามารถตั้งต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ก็คือใบเนี้ย ราคาปกติของมันคือ สี่สิบ ถ้าเราจะตั้งต่ำกว่า สี่สิบ ได้ แต่ว่าจะตั้งต่ำกว่า ยี่สิบ ไม่ได้ เพราะว่ามันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันกำหนด แล้วเราก็ไม่สามารถตั้งเกิน หกสิบ ได้ เพราะว่ามันเกินกำหนดของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปง่าย หก หกสิบ อ่า สี่สิบ บาทตรงเนี้ย คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน ยี่สิบ ตรงนี้ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ หกสิบ คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเปอร์เซ็นต์การตั้งขายของเกมมัน ส่วนต่อมาก็คือซื้อครับ ขอซื้อ ขอซื้อคืออะไร อ่ะ เรามาหน้าแรกปุ๊บ รายการขอซื้อก็คือมาไล่ดูเลย ปุ๊บ มีศูนย์ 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 ทุกอย่างมีศูนย์หมด เพราะว่าไม่มีใครขอซื้ออะไรเลย ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น อันที่ฉันอยากซื้อ อยากซื้ออะไร อ่า เราก็ไปเลือกของอย่างหนึ่ง ตอนนี้ผมเหลืออยู่สองทอง <laughs> มันจะตั้งอะไรได้บ้างวะ อ่ะ เราอยากได้ชิ้นนี้ ตั้งราคาไปหนึ่งทอง ตั้งไว้ก่อนหนึ่งทอง ปุ๊บ แล้วเราก็กดโพสต์ ตั้ม เทมนี้ไม่สามารถ อ่ะ งั้นเราตั้งไปสองทอง ตั้ม เห็นไหม มันก็จะขึ้นว่า ไอเทมนี้ไม่สามารถต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ทองได้ นั่นก็คือเรทราคาที่ต่ำที่สุดที่เราจะขอซื้อได้ อย่างชิงหลงอย่างเงี้ย ก็ไม่สามารถต่ำกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ได้ อ่ะ เมื่อกี้กดไปห้าห้าใช่ไหม อ่ะนะ โพสต์ไปเลย ทองท่านมีน้อย ไปเติม จะให้กูเติม <laughs> แล้วก็ว่านไป อ่า ส่วนไหนอีก อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นการขอซื้อของฉันก็คือ เราขอซื้ออะไรไปบ้าง มันก็จะขึ้นมาขึ้นอยู่ในหน้านี้ปุ๊บ เป็นหนึ่งชิ้น แล้วทีนี้มันก็จะมีรายละเอียดว่าเราซื้ออะไรไปบ้าง อย่างเช่น อันนี้ที่เป็นชิงหลง เป็นผนึก เป็นยัน แต่ว่าอันนี้ก็จะอยู่ในหน้าที่แบบ เฮ้ย มีคนขอซื้อแล้วก็กดมาเลย ว่า เฮ้ย ใครขอซื้อราคาเท่าไหร่อะไรยังไง ส่วนใหญ่ก็เป็นเรทต่ำสุด ส่วนหน้านี้เป็นการขายข้ามเซิร์ฟ การขายข้ามเซิร์ฟ ตลาดจะเปิดตอนเที่ยง คือเปิดให้วางของขายอะ ตอนเที่ยง จนถึง ห้าทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเราวางขายไปแล้ว ของเรายังจะ ของเราอะ ของที่เราเพิ่งวางขายจะไม่ได้ลงในนี้ทันที เราต้องรอสองชั่วโมง แล้วของมันจะวางอยู่ในตลาดนะครับ ก็คือต้องรอสองชั่วโมงในการวางขายอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตลาดจะปิดตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงหกโมง และหลังจากหกโมงหนึ่งนาทีจนถึงเที่ยง เราสามารถเข้ามาซื้อได้ แต่เราไม่สามารถวางขายได้นะครับ ส่วนติดตาม ติดตามก็คือเรากดหัวใจไว้ แล้วเราก็มาดูว่า เอ้ย ของชิ้นนี้ที่เราเล็งไว้ยังอยู่ เราเล็งแม่งไว้หมดเลย ก็มาดูได้ การตั้งขายก็เป็นประมาณนี้ อ่ะ แล้ววางขายไป ก็แน่นอนครับ ถ้าสมมุติว่า อ่ะ ผมมีสองชิ้นยกเลิกมาก่อน ปุ๊บ อ่ะ ต่ำสุด และเราสามารถขายได้แค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ ไอเทมจะวางขายหนึ่งชิ้น มันจะไม่โดนพ่วงคู่เป็นสองชิ้นไปนะครับ อ่ะ ก็ตั้งวางขายไปก็รอเวลา แล้วเราก็มาที่ครับ ตรงนี้ครับ สินค้าช่วงประกาศ ก็คือช่วงเนี้ย เราสามารถซื้อได้ไหม ซื้อได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่มาอยู่ในคลังสินค้าตรงนี้ ก็คือสินค้าตรงนี้ก็คือมันหมดช่วงเวลาแล้ว จะบอกยังไงเดียก็คือตรงนี้มันเป็นช่วงแบบโปรโมทว่า เฮ้ย มีเพิ่งมีคนมาขายสินค้านี้นะ พอหมดสองชั่วโมงปุ๊บ มันก็จะมาอยู่หน้าสินค้าธรรมดาแล้วปกติแล้วนะครับ ส่วนแปลงร่างแรเนี่ย ก็คือเป็นพวกปีกนั่นแหละ อ่ะแล้วกดมาดู กดมาดูสินค้า ประเภทปลีก อ่ะ เห็นไหมเขาขาย สองพันสี่ร้อย อย่างเงี้ย มี แปดร้อย พันสอง พันสอง พันห้า แล้วแต่ แล้วเราก็มากดช่วงประกาศดูอีกที อ่ะ มีคนเพิ่งขายปลีกนี้ในราคา แปดร้อย อะไรเงี้ย ก็จะว่าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ดูว่าใครมาขอ เอ้ย ใครเป็นคนมาถาม